เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับผมวันนี้มาในระบบ 4-3-3 ครับโดนทางด้านของอุดรธานี FC ครับผมมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ
ทีแรกครับเริ่มเป็นที่เรียบร้อยครับที่กลีบบัวสเตเดียมนะครับเป็นการกลับมาเตะที่นี่อีกครั้งของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ไปเล่นที่ราชบุรีอยู่แป๊บนึงเปิดมานาทีแรกก็มาถึงกรอบเขตโทษเลยนะครับทางฝั่งทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดขึ้นมากลับขวาว่างหนึ่งคนโจทานเฮส หลอกล่อแต่งเข้าซ้ายเปิดตักเข้ามาเข้ามือจิรายุทธครับ และเปิดมาไม่แม่นเข้าหัวจากกิจเข็มหน้าครับหม่งไป เข้าทางฝั่งอุดรเริ่มตั้งกันใหม่โอ้โหแหวกมาได้สวยตรงนี้ริมชางยุนหลอกล่อกันอยู่ผ่านเทนโตะมาแล้วเปิดตักเข้าไปเสาไกลลึกถึงกิติพงษ์มงได้สกาปารัสได้ยิง ผ่านหน้าปากประตูหูเดินเคลียร์มาได้มาล่อนอาก็เลยเกือบไปเหมือนกัน
ส่วนนี้จังหวะบุกของทางด้านอุดร FC ครับกิติพงษ์เนี่ยโหม่งชงกลับมาแล้วให้สปาคาราสครับผมแล้วก็พยายามพลิกตัวกลับมายิงแต่ว่า
ผู้เล่นคู่บุญของทางโค้ชสมชายเขาแล้วครับเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษตรงนี้เสาไกลมีพื้นที่โหมาแล้วไม่ถึง
เป็นมากไปหน่อยครับ
ตัดกลับมาหลองยิงมาแล้วเป็น 1-0 ของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับแล้วมาจากเลโดอัสซัมเซา
จังหวะกับบุกสวนขึ้นมาของด้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับผมแล้วก็เรโนอัสซัมเซาครับลูกนี้ยิงได้อย่างเฉียบคมอยู่จังหวะนี้ครับผม บอลเนี่ยมาวางยาวขึ้นมาครับแล้วก็อัสซัมเซาเนี่ย พยายามจับ แล้วก็หาช่องอยู่ครับสุดท้ายเนี่ยเลือกแต่งแล้วก็ยิงด้วยขวาทันทีครับยุทธสุขแก่นเนี่ยพุ่งไปไม่ทันครับ พยายามบังผู้เล่นแนวรับของอุดรเนี่ยพยายามบังมุมแล้วครับแต่ว่าบังไม่มิดครับเรโนอัสซัมเซาเนี่ยแตะแค่ 2-3 จังหวะเท่านั้นครับแล้วก็หาช่องยิงเข้าไปได้ครับ ต้องบอกว่าเฉียบคมจริงๆสำหรับเรโนอัสซัมเซาครับ
อุดรเคาะสั้นอ้าวแต่ไม่ให้เสียงการบอลที่จนทานเฮสเท้าซ้ายแล้ว แต่งเข้าเขตโทษดีดหลบมา2คนอาซัมเซายิงโอ้โหติดเซฟของทางจิรายุทธครับ
ยุทธสุขแก่นนะ ลูกนี้จ่ายมาได้เดียวแล้วครับทางด้านของเรโนอัสซัมเซาแต่ว่า จิรายุทธเนี่ยก็ออกมาได้เร็วครับแล้วก็ใช้ขาเนี่ยเซฟออกมาได้ก่อนครับ
ก็มาอยู่ที่เมืองกาญจน์ขออภัยเหมือนกันครับทางฝั่งเมืองกาญจน์นะถัดมาตรงนี้เท้าซ้ายอุ้ยโอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับยังจี้รัชชานนท์ครับแต่งเข้าซ้ายเปิดมาลึกถึงปรินเอาไม่จับบอลจังหวะแรกจะเป็นบอลของฝั่งเมืองกาญจน์เคลียร์ไปก่อนรัฐศักดิ์โอ้โห แล้วงัดได้สวยครับอาร์ตซัมซาวดีดมามีประคองหนึ่งคนลองยิงทีครับโอ้โหคราวนี้ไม่ผ่าน <laughs> สุชาวติดเฮสโอ้โหดูม้วนหลอกประสบการณ์ล้วนๆครับ ตัดข้ามมาโยนยาวเลโดอาซัมซาวบอลกระดอนตรงนี้อาซัมซาวยิงง่ายๆและ2-0ครับสำหรับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดและคนนี้อีกแล้วเลโดอาซัมซาว
โอ้โห ก็ ก่อนนะครับลูกนี้ เอาดูภาพช้ากันอีกทีครับวางบอลยาวมาแล้วเหมือนล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ ให้บอลเนี่ยข้ามตัวผู้รักษาประตูมาครับจะกลับมาเนี่ยก็ไม่ทันแล้วแล้วก็ยิงไปแบบง่ายๆเลยครับทางด้านของเรโนอัสซัมเซาลูกนี้ ก็ต้องบอกออกมาผิดพลาดครับออกมาแล้วเลยบอลไม่ได้บอลเองครับทางด้านของจิรายุสุขแก่นครับแล้วก็ ตกไปถึงเท้าของเรโนอัสซัมเซาตอนนี้เนี่ยมีแค่หน้าประตูเท่านั้น ก็เลือกยิงแปรง่ายๆครับเข้าตรงกลางประตูเลยครับ
ออกบอลสั้นมาชัดชัยแทงออมหลังมาได้ส่วนตรงนี้อาโนซูตัดมาซากาปารัสไม่ถึงบอลไม่ผ่านจากกิเข็มหน้าครับยังบังไว้ได้ดีครึ่งแรก2นาที ไปดูกันต่อจอร์แดนเฮสมีเพื่อนทำทางมา2คนจ่ายมาเคนโตนากาซากิครับ เคนโตออกขวาสุดเป็นสุชาวดุนุ่มตั้งป้อมเปิดโค้งได้มงเต็มศีรษะและ3-0ครับโอ้โหแล้วเป็นพงษ์พัฒน์หลิวรุ่งเรืองกิจมงอย่างสวยงามเลยครับความสูงไม่ใช่ปัญหาครับสุดท้ายมงเสียบเสาอย่างยอดเยี่ยมเลยประตูแรกเป็นประตูเดบิวต์ในปีนี้ของพงษ์พัฒน์ด้วยครับ
ต้องชมดูจังหวะนี้ก่อนครับทางด้านของสุชาวเนี่ยฉีกออกมาเล่นทางด้านขวาครับแล้วก็จับหนึ่งจังหวะก่อนเปิดเข้ามาแล้ว พงษ์พัฒน์เนี่ยพุ่งเข้ามาหม่งครับผม ผ่านมือทางด้านของ ผู้รักษาประตูครับจิรายุทธสุขแก่นเข้าไปครับลูกนี้ก็มงดีครับผมมงกดลงพื้นครับเป็นลูกที่รับยากสำหรับผู้รักษาประตูอยู่แล้ว
โอ้โห กลับมาเริ่มต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับอีก 45 นาทีของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดและอุดรธานี FC นะครับ ดูริมช้างยุนเปิดเข้าจุดนัดพบโอ้ล้นหลังไปแล้วมีฟาวล์เกิดขึ้นด้วยครับทางซากาปารัสที่โหวสุชาวเปลี่ยนได้สวยมากครับเท้าซ้ายแม่นไม่แพ้กันเลยแต่งเข้าเขตโทษตรงนี้กันตะพลคืนมาแล้วโยนมา โจนาธานเฮสไม่ทันครับโอ้โหบอลเนี่ยมันโดนแผงย้อนกลับมา กันตะพล อาร์ตสัมเสาหลองยิงหน่อยโอ้โหเกือบไปเหมือนกันบอลถากเสานิดเดียว
แล้ว ดูนี้ครับกันตพลจ่ายมาแล้วก็ลองยิงทันทีครับ โจนาธานเฮสจ่ายลูกนี้เติมขึ้นมาแล้ว วางเปิดเข้ามา ไม่ถึงกันตพลครับมาเท่าทางด้านของติ๊งเรียบร้อยครับ3-0ครับผม เลฮันโดอัสซัมเซาครับกดแฮตทริกของตัวเองได้สำเร็จครับผมทำเคลียร์กันออกมาแล้วครับจากจังหวะเปิดครั้งแรก ตรงนี้ครับเปิดเข้ามา กันตพลเนี่ยไม่ถึงบอลแล้วบอลตกมาหน้ากรอบเขตโทษครับจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงทันทีครับบอลเข้าข้อสวยงามมากครับลูกนี้อัสซัมเซา จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ลองหวดทันที
โอ้โห หวดเอามันเลยครับตรงนี้พัก1แล้วหวด2ตรงนี้พื้นที่บริเวณหัวกะโหลก18หลาพอดีครับบอลสายผ่านมือจิรายุทธสุขแก่นเลยครับกันตพล เคนโตะนากาซากิ ก็ไม่รีบครับผมมาที่ทางอาซัมเซาตักเข้าไปโจนาธานเฮสได้จับบอลหนึ่งจังหวะจ่ายให้เคนโตะนากาซากิบังหนึ่งทีและดีดบอลเสียบใต้คานและเป็น5-0ครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้จากเคนโตะนากาซากิครับ
โอ้ลูกนี้แนวรับของอุดรธานีเนี่ยพยายามช่วยกันแล้วครับผมแต่ว่า ไม่ทันครับผม ลูกนี้ครับอาซัมเซาเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วโจนาธานเฮสแตะหนึ่งจังหวะครับเคนโตะมายิงเนี่ยติดหน้าของทางด้านจีรายุทธครับแล้วก็ตามไปซ้ำได้ครับ ก็ต้องชมทางด้านของโจนาธานเฮสครับลูกนี้ไม่ยิงเองนะจังหวะแรกแล้วก็เลือกเปิดให้กับทางด้านของ นากาซากิครับ แล้วก็บังได้ดีครับก่อนจะเลือกยิงเสียบใต้คานเข้าไป
ต้องชมทางคนนี้ครับที่จ่ายมาให้แล้วได้จบเลยนะครับเคนโตะก็เป็น3ประสานครับแนวรุกของทีมเมืองกาญจน์ทำได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคือมากสุดคือชนะราชประชา 4-1 แต่ตอนนี้คือนำมา 5-0 แล้ว ตัดมาอาซัมเซายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจตัดด้วยซ้ายเปิดมาเขตโทษเฮสมงติดเซฟจิรายุทธครับยังเป็นบอลของเฮส เฮสเนี่ยยังหาเพื่อนจ่ายอยู่มองหาเพื่อนตรงนี้โดนดึงอยู่2คน ดิมชางยุนกับทาง จินวัฒน์นะครับที่ตามหลอกล่อแต่ไม่ผ่านเหมือนกันดูเฮสโอ้โหหลอกหน้าหลอกหลังในกรอบมี4คนเคนโตะเข้าซ้ายเคนโตะลองยิง โอ้โหสามเหลี่ยมเลยโอ้โห6-0ครับเกมนี้เคนโตะนากาซากินี่เป็นกองหน้ายิงไม่ได้แต่เป็นกองกลางไปละ2ลูกครับ 6-0
โอ้โห จิรายุทธเองนี่ก็บอกว่าเซ็งเลยครับผมโดนลูกที่6เข้าไปแล้วครับในเกมนี้ต้องบอกว่าเมืองกาญจน์นี่บุกไม่เลิกเลยครับแม้ว่าจะนำห่างถึง5ประตูแล้วก็มาได้ประตูที่6จนได้ครับ
นี่แจ้งเกิดกับแฟนๆเมืองกาญจน์เป็นที่เรียบร้อยฮะ
จังหวะนี้เลยครับโจนาธานเฮสเนี่ย พลิกบอลมาได้ครับแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางแตะ2จังหวะหนีผู้เล่นครับแล้วก็ยิงเข้าไป เสียบเสาไปอย่างสวยงามครับทางด้านของเคนโตะนากาซากิ ลูกนี้เอาจริงๆมีลุ้นลูกยิงยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้เลยนะเพราะว่าลูกล็อกผู้เล่น2คนของอุดรธานีเนี่ยเสียหลักไปแล้วก็ เลือกยิงแบบเสียบเสาไปเลยครับ
ไปไปมาอาจจะมีแฮตทริก2คนก็เป็นมาอีกแล้วครับตรงนี้มาที่ โจนาธานเฮสตักมาได้แม่นเคนโตะนากาซากิจะหวดจังหวะแรกเลยโอ้โหเล่นท่ายากไปหน่อย
กะจะ
ล้มเองครับเป็นบอลของเมืองกาญจน์อีกครั้งหนึ่ง รัฐศักดิ์แต่งเข้าซ้ายตั้งป้อมเปิดไปจะให้คันตพลมาถึงเฮสยิงด้วยซ้ายเข้ามือจิรายุ โดนลุม4คนป้ายมาเดวิดฮาร์สเปิดเข้าเขตโทษเซบารัสเตะไม่โดน ตามมาสกัดทิ้งไปได้ครับจากกิจเคนโตะวิ่งไปตามพื้นที่ว่าง ดูริมเส้นมีเดวิดฮาร์สมาประคอง อาร์ซัมเซา ตรงกลางมีอนุสรณ์ครับไม่ให้มาให้ตรงนี้แทนแล้วลองยิงไกลพงพัดลองยิงชนคานโอ้โหเกือบไปเหมือนกันเกือบ30 หลาได้
พงพัฒน์เนี่ยลองส่องไกลลูกนี้บอลพุ่งไปชนคานครับผม น่าเสียดายครับเกือบจะเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้
ทุ่มมาได้สวยทีเดียว หลอกมาจังหวะแรกพานุพงศ์ดีดทะลุช่องมาตรงนี้กันตะพลคีรีแรงดีดมาให้กับเฮสยิงผิดเหลี่ยมครับ ไปเข้าขวาเลยยิงยากหน่อย
ปรับปรุงในเกมต่อไป
เกมบุกของอุดรริมเส้นจากริมชางยุนม้วนเข้าซ้ายหลบมา2แล้วตรงนี้เข้าเขตโทษลองยิงเองหน่อยโอ้โหถากเสาไปนิดเดียวเหมือนกัน
เป็นโอกาสที่
ที่ให้ริมชางยุนได้กระชากแล้วครับทางซ้ายประคองมาแล้วธีรเทพในกรอบมีสกาปาราสจ่ายให้ธีรเทพลองปั่นด้วยขวาไม่ผ่านปรินกุลชรสุดท้ายซากาปาราสตามมาซ้ำครับประตูตีตื้นมาแล้วจากทางด้านของซากาปาราส
แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เมืองกาญจน์ครับเสียประตูจนได้ครับ ในช่วงท้ายเกมเหลืออยู่แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแล้วครับ
เริ่มจากริมชางยุนอีกแล้วและสุดท้ายจบที่คนนี้
ลูกนี้ดิมชางยุนเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จ่ายออกทางด้านซ้ายครับให้ ธีรเทพเนี่ยลองยิงครับทางด้านของปรินเนี่ยปัดมาแล้วครับแต่ว่ามันก็ไม่พ้นทางด้านของสปาราคาสครับที่อยู่ตรงนั้น ชาร์จเข้าไปง่ายๆเลยครับ
จากผู้ตัดสินครับและเท้าซ้ายของโจนาธานเฮสปั่นของอุ้ยเกือบเหมือนกันข้ามคานไปนิดเดียวแบบนี้ไม่ล้ำนะครับ3-3 เฮสกันตพลและอาซัมเซาแต่งเข้าซ้ายเฮสจะลองส่องไหมหลอกขวาได้สวยเข้าเขตโทษงัดข้ามศีรษะจิรายุทธแต่บอลมากระดอนพื้น โอ้โหแล้วเข้าทางอาซัมเซายังยิงไม่ได้ครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้เกือบไปเหมือนกันอองกองมัน สุดท้ายได้เปิด สุดก็เข้ามือปารินกุลชรอยู่ดีและจบเกม 90 นาทีเป็นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด 6 และทางอุดรธานี FC